ค่ะ
สวัสดีครับแม่ตั้งหน้าตั้งท่าอีกแล้ววันนี้เจอกับผมแล้วกับจ่าเข้มรถซิ่ง
<laughs> สโล ค่ะ ตั้งโอค่ะ
นี่น้องตั้งหัวของเรารีวิวรถอีกหนึ่งคันคันนี้วันนี้เป็นรถอะไรครับ
ค่ะ Nissan Navara ค่ะ
Nissan Navara NP สามร้อยคันนี้เป็นตัวยกสูง Caliber นะฮะ
สีช็อกโกแลต
แล้วก็นะสีน้ำตาล
<laughs>
นะสีนี้แบบว่าสีแปลกๆไม่ค่อยมี
สวยสวยค่ะ
นะครับ ไม่ค่อยมีในท้องตลาดนะใครดูรีวิวนี้นะครับอยากได้ชอบใจอยากเป็นเจ้าของ
ใช่ โอนจองมาเลยค่ะ
หนึ่งพันบาทนะครับรับคันนี้ไปเลยกับ Nissan Navara NP สามร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
แคบเปิดได้นะครับเปิดโปรโมชั่นวันนี้นะครับซื้อรถยนต์แถม
มอไซค์หนึ่งคันค่ะ
ซื้อรถยนต์แถม
มอไซค์หนึ่งคันค่ะ
โอ้โหนะครับ
<laughs>
เพียงแค่เอาจักรยานเก่ามาแลกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเราจะเอาไปบริจาคให้กับน้องๆนะครับที่ขาดแคลนนะครับจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เอามาก่อนนะครับเดี๋ยวจ่าเข้มไปซ่อมให้เองนะครับหรือว่าใครพอมีกำลังนะครับเอาจักรยานใหม่มาก็ได้นะครับ
ใช่ แบบ ได้หมด ค่ะ <laughs> ได้หมดค่ะ
นะ ได้ทั้งมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งบุญได้ทั้งรถไปใช้งานโอ้โห
ค่ะ ใช่ค่ะ
happy ทั้ง สามสี่ ฝ่ายนะครับผมนะยังไม่พอโปรโมชั่นช่วยค่างวดอีกงวดละ
คุ้มค่ะ ค่ะ สามพันบาท
นะฮะกี่งวด
หกงวด
โอ้โหนะฮะจากค่างวด เจ็ดพันสองร้อยนะครับวันนี้ลูกค้าผ่อนแค่
คุ้มค่ะ
สี่พันสองร้อยบาท
สองร้อย
สี่พันสองร้อยบาทนะครับผมนะอุตส่าห์ให้ท่องแล้วเนี่ย
สองร้อยบาท ค่ะ <laughs>
<laughs> นะครับนะ สี่พันสองร้อย บาทหกเดือนแรกนะฮะหากไม่รับโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับเลือกรับเป็นส่วนลดได้อีก
ค่ะ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
แปดพัน บาท ยังไม่ไปเลยฮะนะฮะ
<laughs>
หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับส่วนลดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน หนึ่งหมื่นนะครับ
หนึ่งคัน ค่ะ
รับส่วนลดอีก หนึ่งหมื่น เป็น สองหมื่น
สองหมื่นแปดพันบาท
อ่านะครับส่วนลดวันนี้ สองหมื่นแปดพัน นะครับจากราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
ไม่ขายค่ะ
วันนี้ขายเพียงแค่
สามแสนหกหมื่น
สามพัน บาทนะครับผมนะค่างวดไม่ถึง
ค่ะ
เจ็ดพัน แน่นอน
<laughs> ค่ะ
นะอ่ะเดี๋ยวมาดูรถกลางคันนี้นะครับคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับเดิมจากโรงงานนะครับสีแบบนี้เลยนะครับประจังหน้า
สวย สีช็อกโกแลต
เดิมๆนะครับแบบนี้นะครับนะฮะเดิมๆนะฮะมีไฟตัดหมอกไหมไม่มีนะครับใคี
ไม่ม
รอยากได้เดี๋ยวจ่ายให้นะครับผมนะเดี๋ยวใส่ให้นะครับผมแล้วก็นี่ไฟหน้าธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าดูล้อแล้วโอ้ <laughs> คันนี้ล้อเดิมอยู่นะครับ
ล้อเดิมๆไหมคะเดิมๆค่ะ
นะ ล้อเดิมอยู่นะคันนี้นะครับใครอยากได้แม็กนะครับ
อยากได้แม็กบอกได้เดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้
อ่า บอกต้องโอเลยนะครับไม่ต้องบอกยานะครับ <laughs> นะ
<laughs> เดี๋ยวจ่าจัดให้
บอกใครก็ได้เหมือนกันนะครับได้แม็กแม็กซิ่งเลยนะครับ
จัดให้ค่ะ
อ่าภายในคันนี้นะน้องโอเป็นไง
ภายในคันนี้ โอ้ สีครีมค่ะ ภายในคันนี้เป็นเบาะสีครีมอ่ะ
โอ้โหนั่งสบายเลยบอก
สบายค่ะ
เบาะผ้าธรรมดาคันนี้นะครับนะ
ใช่ค่ะ
ดูจากการนั่งแล้วสบายนะครับ
สบายค่ะ
น่าจะสบายนะถ้าไม่สบายคงลงมาเลยแหละ
<laughs> เดี๋ยวจะค่ะ
นะแอร์แบ็กสองลูกนะซ้ายขวาเกียร์ธรรมดา
ใช่ ค่ะ เกียร์ธรรมดา เอ่อหกเกียร์
หก speed
ใช่
หกเกียร์
หก speed
มีกล้องถอยด้วยคันนี้นะครับนาวาร่านะ
โอ้
นี่มีมีหน้าจอนะครับกล้องอยู่ด้านหลังนะพาไปดูนะครับนะน้องหัวเข้าเกียร์ถอยไปไหมรุ่นนี้
ค่ะ เป็นค่ะ
อ่าเข้าเข้าเกียร์ถอยหน่อยเบรกมือไม่ต้องออกคาไว้นั่นเลยเบรกมือนะ
อ๋อ
เบรกมือคาไว้เลยอย่ารถมันไหลอ่านั่นแหละอ่าเข้าเกียร์ถอยนี่ครับอย่างมั่นใจรถเดินหน้าครับผม
อ๋อ โอเค
มันไม่ใช่เกียร์ถอยดูเกียร์ดูหัวเกียร์
เอาแกเกียร์ถอย
เกียร์ถอยผลักซ้ายสุดผลักลงแล้วขวาสุดกดลงก่อน
ต้องกดด้วยเหรอคะ
อ่ากดเออเออแหละเออแล้วบอกเป็นใช่ไหมแล้วบอกเป็นเกียร์ถอยตรงนู้นนะ <laughs> เลี้ยวกันเลี้ยวกันนะฮะอ่ะ
ชึบโอเคค่ะอ๋อ เอาทำไมไม่เหมือนรถหนูล่ะ <laughs> อื
คันนี้นะครับเลขไมล์แสนกว่าโลนะครับผม
ม ค่ะ
นะแอร์แบ็กสองลูกนะครับกระจกมองข้างประตูปรับไฟฟ้าหมดเลยเนาะ
ไฟฟ้าหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวพาดูตะเข็บน้องน้องน้องตะโอ
ค่ะ
อ่ะนี่นะฮะ
เก็บคันนี้ก็เดิมๆอ๋อเก็บไปได้
เอาเปิด cab ด้วย cab เปิดได้แคปเปิดได้เออแหกให้หมดเลยเปิดให้หมดนะนั่นละเออเราจริงใจจริงใจเอาแหกแหกแหกนะ
แคบ โอเค <laughs> แกะยากด้วยอ้า
<laughs> โอ้นะครับอ่าดูครับตะเข็บเป็นยังไง้
โอ เดิมค่ะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด
นะฮะ
มาดูได้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะ
อ่านะครับใครอยากซูมซูมเลยพี่นะครับผมตะเข็บเดิม
เดิมเดิม
นะ ตะเข็บเดิมทุกประตูทุกอนูทุกเม็ดนะครับประตูนะครับประตูข้างแคปไม่เคยแกะนะครับผมรถไม่เคยเป็นอะไรมานะนะครับเดี๋ยวจะหารถเป็นนู่นเป็นนี่มันมานะครับ
ค่ะ รถบ้านเดิมๆค่ะ
อ่านะฮะ นี่ตะเข็บประตูฝั่งประตูนี่ก็อันเดิมนะครับนี่
โอเคฝั่งนี้ก็เดิมๆค่ะเช็คได้
นี่ หยิกหยิกเข้านะนี่หยิกเข้านะนะครับถ้าหยิกไม่เข้าเนี่ยสันนิษฐานเราชนมานะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลังนะฮะคันนี้กันชนได้หายไปแล้วนะครับผม <laughs> นะ
<laughs>
นะกันชนได้หายไปแล้วนี่กล้องนะครับ
อ๋อ
เห็นกล้องไหมน้องโอ
ก็มองหลังเห็นค่ะ
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ชี้ชี้อ่านะครับเดี๋ยวไม่รู้กัน
อืม
นะครับ นี่นะฮะกับ Navara เอ็น พี สามร้อยนะครับนี่รุ่นตรงนี้นะ กล้องติดรถมาไม่ต้องไปติดเพิ่มนะ
ดีเลยค่ะ
สบายของโรงงานทนแท้แน่นอนนะครับ
ใช่
ไฟไฟไฟท้ายนี่นี่เขาเรียกไฟ
โปรเจคเตอร์
ไฟธรรมดา ฮะไฟอะไรนะ
โปรเจคเตอร์ไหมคะ ไฟธรรมดาโปรเจคเตอร์
ไฟธรรมดา ไฟหลังในโปรเจคเตอร์ป้าไปแล้วมีเนี่ยเราไม่มี
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ไฟหลอดธรรมดาโอ้โห
<laughs>
น้องโอบอกว่าแถมไฟหลังโปรเจคเตอร์นะครับ
โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
ที่ไหนมีขายบอกด้วยนะจะไปซื้อนะครับนี่ไฟหลอดธรรมดานะครับนะไม่เหมือนตัว
อืม
ดี แม็ก ดี แม็ก จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ
โอ้
เออโอ้โหกูแถมไฟเอาโปรเจคเตอร์แล้ว
จะแถมโปรเจคเตอร์เขาแล้วค่ะล่าสุด
<laughs> เกือบเกือบงานเข้าแล้วนะครับ
<laughs>
นะเอามาดูฝั่งซ้ายนะครับนะฝั่งซ้ายนะต้องโอ้แหกอีกแหกอีกไปแหกแหกเข้าไปนะ
ไหนคะ
แหกเข้าไปแหกเข้าไป อ่า
โอ้ มันแน่นมาก
เอาแงะงัดเข้าไป
แกะไม่ออกเลย
นั่นละ
อืม โอเคค่ะ
พาดูความงามของตะเข็บรถนี้
เดิมเดิม
นะครับเดิมเดิมกล้องเห็นไหมกล้องไปกันนะกล้องครับ
กล้องเห็นไหมคะ
อ่านะให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ
เม็ดอาร์คอยู่ครบ
อ่าเรียงสวยเงียงามกิ๊บ่จากโรงงาน
ใช ค่ะที่ไหน
จากศูนย์นะครับประตูประตูนี่น็อตไม่เคยขยับนะครับผม
ที่ไหน ใช
นะ
่
น็อตเดิมทุกตัวนะครับผมคันนี้ ผ่อน เจ็ดพันกว่าบาทนะโหเนาะ
ใช่ค่ะผ่อนสบายนะ
เออนะครับใครหารถผ่อนไม่แพงมาทางนี้เลยนะครับ
กระบะ
เจ็ดพันกว่าบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องไปเอาดีมงดีแม็กนะคันนี้ผ่อนสบายรถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ
ผ่อนสบาย ค่ะ
นะตระกูลนาวาร่านะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับนะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน
นาวาร่า นะคะ แต่แค่มันเปิดยังไงอะ
อ่าเปิดเปิดร้อนนะครับร้อนร้อนร้อน นี่นะ
นี่
โอ้โห
โอ้ร้อน
นะ ห้องเครื่องเนี่ยเดินเรียบกริบเลยนะคันนี้นาวาร่านะครับ สองจุดห้า สองพันห้า นะอันเดียวกันนะครับผม
เนี้ยบค่ะ
<laughs> นะ เดิมโรงงานนี่ได้แบตใหม่ด้วยนะโอ้
ว้าวให้แบบใหม่เลยเหรอคะ
นี่แบตเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ แบตเดิมนะครับกลับบ้านเก่าไปแล้วนะครับ
นะ
อันนี้เราจัดแบตใหม่ให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใช้งานกัน สามสี่ ปีไปเลยนะดูตะเข็บประตูประตูไอ้ประตู
เดิมๆค่ะ
ไอ้ฝากระโปรงนะครับน็อตน็อตแก้มน็อตแก้ม
แก็บตรง
นะนะครับ
ไม่มีรอยหมุนค่ะ
น็อตฝากระโปรงมีมีแกะนะคันนี้นะน็อตฝากระโปรงมีแกะนะครับอ่าแจ้งก่อนเลยนะน็อตฝากระโปรงมีแกะแต่ว่าตะเข็บตะเข็บเดิมนะครับถ้าเก็บเก็บสีตรงนี้นะแล้วก็สติ๊กเกอร์นี่ดูนะสติ๊กเกอร์นะครับโรงงานนะครับเม็ดอาร์ค
มอก เม็ดอาร์อยู่ครบ
อ่า นะครับสงสัยเม็ดอาร์คคืออะไรนะครับอันนี้เม็ดอาร์คโรงงานนะครับผมจากหุ่นยนต์นะนะครับถ้าเกิดว่ารถเกิดอุบัติเหตุมาหรือว่าชนมาไอ้ตรงนี้มันจะหายไปนะครับเพราะว่าเขาโป๊กเก็บหมดนะนะโอเคนะครับใครจะเอาก็โอนจอง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะครับคันนี้นะครับนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยนะครับนะใช้เงินออกรถแค่
ค่ะ หนึ่งพันบาท
นะ หนึ่งพัน บาทนะครับผมโอนจองแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะครับผม
ค่ะ
นะวันนี้ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ขายนะครับเราลดให้เลยวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมช่วยผ่อนค่างวดให้งวดละ สามพันบาท
สามพันบาท
นะครับกี่งวด
หกไปเลยค่ะ
หกงวดนะครับผมนะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับจากค่างวดปกติ
แปดพันบาท
เจ็ดพัน
ค่ะ
สองร้อย บาทเราให้คุณก่อนเพียงเพียงแค่
เจ็ดหกห้าสี่พันกว่าบาท
สี่พันสองร้อย นะครับผมถ้าไม่เอาโปรโมชั่นช่วยผ่อนเลือกรับเป็นส่วนลดได้อีก
<laughs> ค่ะ
หนึ่งหมื่น
แปดพันบาทค่ะ
อ่านะครับผมยังไม่พอจ่าเข้มใจดี
ฮะ
แถมมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่ง
คัน
แถมมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งโอ
คันโอ
้นะฮะ
้
นะครับเพียงแค่เอาจักรยานเก่ามาแลกนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคให้กับน้องๆอ่า
ค่ะ ใช่ ที่ได้โอกาสตามชนบท
นะฮะถ้า
ค่ะ
ลูกค้ามีตังค์นะครับไม่เอามอเตอร์ไซค์นะฮะ
ค่ะ
เลือกรับส่วนลดอีกหนึ่งหมื่น
ส่วนลดได้อีกหนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับรวมกับไอไอโปรช่วยผ่อนอีก หมื่นแปดพันเป็น
อ๋อเป็นสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพัน เออเฮ้อนะครับง่ายๆเลยนะครับบนจองแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะครับดูจากคลิปวิดีโอนี้นะครับดูจากอ่า
ใช่หนึ่งพันค่ะ
YouTube มาก็ได้เนาะ
ได้หมด
อ่าได้เหมือนกันนะฮะนะ สองหมื่นแปดพัน
ค่ะ
เอาไปเลยนะครับจาก สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสน
สามแสนหก
หกหมื่นสามพัน บาทนะครับนะเอาไม่เอา
หกสาม
อ่า
ต้องเอาแล้วค่ะมันลดเยอะมากเลยเนี่ย
ผ่อนไม่ถึง เจ็ดพันนะคันนี้นะครับถ้าเอาโปรไปเนี่ยไม่ถึง เจ็ดพัน
ค่ะ
นะครับ สามแสนหกหมื่นสามพัน
ใช่
บาทนะครับผม
หมื่นบาท
ได้นาวาร่าไปขี่นะฮะ
หน้าเต็นท์ไม่มีโปรนี้นะคะฟรี
เออนะฮะค่าจัดให้ ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบให้ประกันให้
ฟรี ฟรี
น้ำมันให้
ฟรี
น้ำมันเครื่องถ่ายให้
ฟรี
กองเครื่องถ่ายให้แม็กใหม่
ฟรี ฟรี
ยางใหม่ฟิล์มรอบคันประดับยนต์ถ่ายของเหลวสร้างสุทั้งล้อนะครับขับฟรีสองเดือน
ฟรี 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 ฟรีฟรี ฟรีค่ะ
อย่าเพิ่งใจเย็นจ้ะโอ้ยไม่ทันเออนะฟรีทุกอย่างนะครับผมนะ
ค่ะ ฟรีหมด
คือไม่รู้ฟรีอะไรครับผมนะโอนมาแค่หนึ่งพัน
ฟรีหมดนะคะ หนึ่งพันเท่านั้นคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดูจัดให้ค่ะไม่มีเก็บนอกรอบเพิ่มแน่นอน
น้องโอจัดให้เลย เออนะครับผม ออกได้ทุกจังหวัดนะครับเซ็นสัญญาถึงบ้าน
ค่ะ ใช่แต่จังหวัดออกได้หมดเราก็ส่งรถฟรีด้วยเนาะ
อ่าทั่วประเทศนะครับยกจังยกเว้นสามจังหวัดในภาคใต้
ใช่ค่ะ อ๋ออันนั้นไฟแนนซ์ไม่รับจัดอะค่ะ
บอกกล้าไปย่านระเบิด <laughs> โอเคนะครับใครจะเอาติดต่อเข้ามาครับโทรศัพท์ศูนย์
ค่ะ ต่อมาเลย
แปดศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด เจ็ด เบอร์จากเองแล้วก็เบอร์น้องโอ
แจกเข็มค่ะ ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง ค่ะ
อีกรอบนึงครับ
ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง ค่ะ
อ่ะซื้อกับใครได้เหมือนกันโปรนี้นะครับผมนะอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะครับผมนะจองก่อน
ได้หมด ค่ะ ได้ก่อน
จองทีหลัง
ได้ทีหลังค่ะ
อ่ารอวันนี้ผมจ่าเข้มรถซิ่งกับน้องตาโอขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
จะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ